football คือเกมที่เต็มไปด้วยความหวัง ความฝัน และการพิสูจน์ตัวเอง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของกุนซือชาวเกาหลีใต้ ฮา ฮยอกจุน ผู้ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์เส้นบางๆ ระหว่างคำว่า ไปต่อหรือพอแค่นี้ ในการคุมทีมชาติ lao ฮา ฮยอกจุน เข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติ lao ชุดใหญ่ เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ท่ามกลางความคาดหวังของแฟนบอลว่าจะสามารถยกระดับทีมให้ต่อกรกับเพื่อนบ้านในอาเซียนได้ ผลงานทั้งหมด เก้า นัด ภายใต้การคุมทีมชาติชุดใหญ่ของเขาสรุปได้ดังนี้ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สาม นัด แพ้ ห้า นัด คิดเป็นอัตราชนะเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลงานทั้ง เก้า นัด รายการกระชับมิตร แพ้มาเลเซีย หนึ่ง ประตูต่อ สาม เสมอทีมชาติไทย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ซึ่งถือเป็นผลงานที่น่าจดจำ แสดงให้เห็นว่า lao สู้กับยักษ์ใหญ่ได้ แพ้ศรีลังกา หนึ่ง ประตูต่อ สอง รายการชิงแชมป์อาเซียน แพ้เวียดนาม หนึ่ง ประตูต่อ สี่ เสมออินโดนีเซีย สาม ประตูต่อ สาม เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอล เสมอฟิลิปปินส์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แพ้เมียนมา สอง ประตูต่อ สาม รายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือก แพ้เวียดนาม ศูนย์ ประตูต่อ ห้า ชนะเนปาล สอง ประตูต่อ หนึ่ง ซึ่งเป็นชัยชนะเดียวในยุคของฮา ฮยอกจุน รวมสกอร์ได้เสีย ยิงได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู เสียไปถึง ยี่สิบสาม ประตู ผลต่างติดลบ สิบสอง ประตู นอกจากทีมชุดใหญ่ ฮา ฮยอกจุน ยังทำหน้าที่คุมทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี หรือ ยู ยี่สิบสาม lao ด้วย โดยผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมามีสถิติว่า ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สอง นัด อัตราชนะราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดการแข่งขัน รายการชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม เสมอกัมพูชา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แพ้เวียดนาม ศูนย์ ประตูต่อ สาม รายการเอเชียนคัพ ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือก เสมออินโดนีเซีย ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ แพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ ประตูต่อ เจ็ด ชนะมาเก๊า สาม ประตูต่อ หนึ่ง รวมสกอร์ได้เสีย ยู ยี่สิบสาม ยิงได้ทั้งหมด สี่ ประตู เสียไป สิบสอง ประตู ผลต่างติดลบ แปด ประตู หากมองในภาพรวม ผลงานของฮา ฮยอกจุนอาจยังไม่สวยหรูนัก แต่ก็มีช่วงเวลาที่น่าจดจำ เช่น การเสมอไทย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และการยันเสมออินโดนีเซีย สาม ประตูต่อ สาม สิ่งเหล่านี้ทำให้แฟนบอล lao ยังพอมีความหวังว่าทีมสามารถต่อกรกับชาติใหญ่ในอาเซียนได้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ความพ่ายแพ้แบบขาดลอยต่อเวียดนามและเกาหลีใต้ สะท้อนถึงปัญหาที่แท้จริงของ football lao ทั้งด้านคุณภาพผู้เล่น การต่อเนื่องของแผนการเล่น และการเตรียมทีมที่ยังไม่เพียงพอ และบททดสอบครั้งสำคัญกำลังจะมาถึง วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ทีมชาติ lao จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมาเลเซีย ในศึกคัดเลือกเอเชียนคัพรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม F ก่อนจะออกไปเยือนมาเลเซียอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี่คือ สอง แมตช์ที่อาจจะชี้เป็นชี้ตายต่ออนาคตของ ฮา ฮยอกจุน หากทำผลงานได้ดี ทีมชาติ lao อาจจะได้เห็นการสร้างทีมต่อไป แต่ถ้าล้มเหลวหรือแพ้แบบขาดลอย โอกาสที่เขาจะหลุดจากตำแหน่งกุนซือใหญ่ก็มีสูงเช่นกัน ฟุตบอลไม่เคยโกหกใคร มันสะท้อนความจริงในสนามเสมอ และสำหรับ ฮา ฮยอกจุน ช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเองกำลังใกล้เข้ามาแล้ว แฟนบอล lao ทุกคนคงต้องลุ้นไปพร้อมๆกันว่า เขาจะไปต่อเพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้วงการฟุตบอล lao หรือจะต้องพอแค่นี้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า ฮา ฮยอกจุน ควรได้ไปต่อ หรือถึงเวลาที่ lao ต้องหากุนซือใหม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ และที่สำคัญ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลมันๆแบบนี้ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ครับ